เจ๊มาแล้วเจ๊
มาปรบมือมาปรบมือ รักเมียเวอร์
อ้าวพี่นโม ทำไมเปลี่ยนแอคอะคะ โอ้ยพี่นโมขอบคุณค่ะ ทำไมเปลี่ยนแอคอะ
ไหว้แม่เหรอ โอ้ยแม่ไม่ได้แม่ยังไม่อาวุโสขนาดนั้น
ขอบคุณพี่นโมค่ะไม่รู้ว่าเปลี่ยนแอคเติมแบบว่าเปลี่ยนชื่อ
ป๊าเข้ามาแล้วเราจะไปหยุ่มกับป๊าแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
มาเร็วช่วยป๊ากดตะกร้า
เนี่ยเห็นไหมพี่คนบอกกำลังซื้อเพราะฉะนั้นทุกคนยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยนะยืนยันออเดอร์ให้แม่ค้าหน่อย
ดูดิ สัญญาณเป็นที่สัญญาณด้วยมันไม่ขึ้นเลย
เขาบอกว่าอยากอะไรวะเนี่ยอยากถามค่ะทำยังไงตอนหนูจะแจ้งเตือนนั่นน่ะสิโดนข้อจำกัดเยอะไงมันเลยไม่แจ้งเตือน13นี้เจอกันโอเคลูกเจอกัน13เราเล่นเทศไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
กรุงเทพเหรอ เกือบไม่ทันทันค่ะ550ความสวย เขินเลย
พรุ่งนี้เล่นไหนอ่ะ
ชลบุรีศรีราชา
อ๋อโซน
ดีนะเทศบ่ายอ่ะ
รู้แล้วเหรอ
อ้าวก็พี่ไอ้บอกเมื่อวาน
จริงเหรอแอม
แล้วก็ทุบ
อ่ะพี่ๆมาเร็วกดตะกร้าเร็ว
แม่แบบว่าพาขึ้นเที่ยง
โปรมีแค่3วันนะคะวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันที่9วันสุดท้ายนะคะ
อันนี้มาอย่างนี้
ราคารอบนี้คือแบบแม่แบบว่ามันจึ้งมาก
มันแบบแก้มมันย้อยลง พี่ปอยเรื่องมาเอาถามเปล่า อย่าให้พูด
แล้วอยากตัดกระโปรงอีกอ่ะกระโปรงตัดไม่ทันนะใช้ดีไปหมดทุกอย่างขอบคุณค่ะ
คูปอง 15%หมดแล้วอุ้ยเขาบอกว่าคูปอง 15% หมดแล้ว
ใช่เห็นไหมบอกแล้วว่าใครที่กดอ่ะให้รีบ
เห็นไหม
confirm แต่ว่าน่าจะมีโปรส่งฟรีอยู่
เห็นไหม เห็นไหม เราบอกแล้วไง เห็นไหมกันตนา เห็นไหมวายุ
ใครวะ
เห็นไหมพูดไปเลยคนไทยไปเรื่อยรู้จักปะเห็นไหมเนตรนาลี
เห็นไหมที่สุดในโลกเห็นไหม
เห็น ถ้าใครดูคลิปจะรู้พี่เห็นเมื่อวานหนูพูดปะ เมื่อวานหนูพูดได้ดูปะ น้ำเพชรไม่ได้ดูสอนราม
ไปประเทศญี่ปุ่นวันที่10 17 18ค่ะ
รีบพูดมากนะเอง
อะไรเปิดให้น้ำเพชรมาเปิดให้น้ำเพชรดูเร็วๆเปิดให้พี่กลับไปก่อนไงพี่กลับไปก่อนพี่เพนการเล่นลิเกพี่เพนต้องดูแบบนี้พี่เพนเอาออกก่อน
โดนพันไป แต่สัญญาณฉันไม่ดี
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ สัญญาณไปเปล่า
เดี๋ยวจะให้พี่เพนฟังนะคะว่าการเล่นลิเกอ่ะมันต้องเล่นแบบนี้
กดวันนี้คุ้มอีก 3 เดือนใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ
นะ
คือเหมือนกับว่าลองร้องลิเกแล้วเหมือนแบบว่ามันยังไม่มีแรงตะเบงเสียงเท่าไหร่อ่ะ
เรื่องใหม่ไม่ดราม่าเลยทุกคนตลก ไม่เครียด จริงไม่เครียดเลยเรื่องใหม่ พี่เห็นเริ่มแล้วเริ่ม เถียงแบงค์อยู่
อะไรนะ
เอาฟังดีๆ
จะเพียนและจะผิดจะบอกฉันมา
หนูจะพูดว่าก็จะมีอะไรของฉันไล่ปกป้องของฉันมาเข้าใจปะ
ไม่เหมือนใช่เหมือนใช่มา
ใช่เพราะว่าแบบว่า แต่ว่าตะเบงแบบว่าพยายามร้องลิเกแล้วเหมือนแบบว่าแรงมันไม่ส่งอ่ะมันไม่เจ็บแผลแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวลองเสียงกัน
ไม่เครียดเอ้าพูดจริงๆวันที่12อ่ะหนูพูดอะไม่เครียดจริงๆเรื่องอะตลก
มันก็แบบว่า
มันก็มีผสมผสานไปบ้างแต่ไม่เครียดอะฉันว่าไม่เครียดเลยอะ
ใช่ใช่ มันก็มีแบบว่าทั้งดราม่าแล้วก็ขำด้วย
แต่ฉันว่าโอเคนะฉันว่ามันไม่เครียดขนาดนั้น
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องแบบชีวิตแล้วก็มีขำด้วย
ได้ค่ะ
อีตอนหนูอะขำ
เอาเป็นว่าสนุกจบ
อีตอนหนูอะโคตรขำเลย ขนาดเขาเล่าเรื่องหนูยังขำ
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาป๊าป๊าแล้ว
คนเรานะทุกคนรายการเล่นลิเกอะมันจะตลกอย่างเดียวไม่ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ความเป็นลิเกมันต้องครบรสเหมือนกันในละครนะทุกคนต้องมีเศร้ามีแบบ
ตอนนี้ยังมี คูปองอยู่ไหมคะลูกๆดูคูปองให้หน่อย
แต่เหรียญทองคำไม่ได้แล้วนะคะ
ว่าให้ลุ้นตามให้แบบว่าให้มีอรรถรสในการรับชมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีตลกอย่างเดียวมันก็ดูไม่มีสาระดูแบบ
ใช
ใช่
่
อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยมันต้อง
ใช่ แต่เขาจะปิดรับ
คือเรื่องลิเก
มีเนื้อหา
ออเดอร์
มันต้อง
อะไรหน่อย
แล้วต้องรีบนะคะ
มีเนื้อหาสาระด้วยไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่มีสาระอะไรเลย
ใช่ แต่ก็ไม่ได้เหมือนแบบจะเครียดแบบโอ้เครียดมากแบบไมเกรนขึ้นไม่ใช่มันก็มีตลกด้วยไม่งั้น
ฮัลโหล
คือเรื่อง
เขาจะมีตลกทำไม
อย่างคุณพี่ที่กดตะกร้าเมื่อสักครู่ confirm order เลยนะคะ
ใช่
อุ้ยยังมีคูปองอยู่เลย
ช่วยฝาก confirm ออเดอร์ให้หน่อยได้ไหมขอร้อง ล่ะที่รักค่ะ
confirm order เลยนะคะใครที่กำลังกดตะกร้าอยู่นะคะเพราะว่า มีส่งฟรีและก็ลด 30 บาท
พอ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  พอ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  จริงอันนี้พูดเรื่องจริง
เราจัดโปรแค่3 วันนะคะโปรสุดท้ายคือวันที่9นะ
เรื่องเรา ฉันออกฉ่ำ
จัดให้แค่3วันเท่านั้นนะคะ
ฉันออกฉ่ำชุดใหม่ไหมก็มีใหม่อยู่แต่ว่าอ่ะ
คุ้มมาก เดือนนี้สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ไม่ ใหม่อยู่มั้งใหม่ก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าชุดใหม่ทั้งหมดอะหนูเอาไป
คือลูกค้า ถ้ากดหลอดเดี่ยวนี่คือใช้ได้ถึง หลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ถึง
ใส่พาราไดแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น
ตุ ลาเลยค่ะแบบปลายตุลาเข้าพฤศจิกาเลยนะถ้ากดไปหลอดเดียวนะแต่ถ้า3หลอดก็คือใช้ได้ยันปีหน้าเลย
แล้วก็ชุดใหม่มากๆเอาไว้ใส่ไหว้ครู ห้าความสวยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่น้อย น่ารักจังเนี่ยคุณพี่กำลังสั่งซื้อกดออเดอร์ให้หน่อยค่ะ
<laughs> คือลูกค้าสามารถ ถ้าใครที่ซื้อ 3หลอดนะแล้วไปใช้คนเดียวก็คือปีหน้าค่อยกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่ง
เธอตอนฉันนะไม่มีเศร้าจริงๆเศร้านิดเดียว ตอนจบอุ้ย พี่แอนสวยปะฮ่าฮ่าฮ่าความสวย อันนี้คือขับความสวยของหนูนะ แรงมาก
พ่อ
เป็นความสวยที่ตลก
ยายแรม
สัญญาณทางนี้คือเยี่ยมาก
เป็นคนสวยแล้วก็ความสวยที่ตลก ว่าคุณจะคู่ไหมไม่รู้ไปลุ้นเอานะคะทุกคน
ถามคุณอูก่อนเพราะน้าแก้วก็สั่งให้คุณอูไปแล้วเหรียญหนึ่งเหรียญเงินอ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าเล่นเรื่องอะไรเนี่ยไว้ เอาวันที่12ก่อน
ใช่
ไปขายของกัน
เพราะหนู
ขายของกัน
อันนี้หนูไม่รู้เพราะว่าหนูส่งออเดอร์ไปแล้ว ตอนเนี้ยออเดอร์มันเพียบ
นะขายของ ไลฟ์ขายของกัน ใช่ตัวน้อยเผื่อปิด แผ่หยิบเก้าอี้ให้หน่อย สวัสดีค่ะพี่
ไม่
เบลพี่ขอนั่งด้วยดิ เข้าไปนู่นไป มาแย่งพี่เขาขายของแป๊บนึง มาค่ะ มากดตะกร้ากันนะคะทุกคน
เฮ้ย จุ้งขายของนี่หว่าจุ้งอ่ะ
มีคูปองยังมีคูปองส่วนลดอยู่ไหม ยังมีคูปองส่วนลดอยู่ไหมคะ มาช่วยป้าหักอันนี้คือให้ค่าคอมด้วยนะ คือใช้ ต่อป้านี่คือให้ค่าคอมด้วยนะเนี่ย เปิดการมองเห็นให้หน่อยครับขอหัวใจรัวๆหน่อย สวัสดีค่ะนี่ป้าก็ใช้ใช่ไหม ใช้จ่ายตังค์เปล่า
ได้
ดีว่า
ขอบคุณครับขอบคุณก่อนขอบคุณรางวัลจากด้อมนะขอบคุณด้วยแล้วก็พี่ชมพู นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจด้วยใช่
สัญญาณไม่ดีเปิดแล้วมันไม่ค่อยขึ้นมันไม่เด้ง
วันนี้สัญญาณไม่ค่อยดี
เปิดร้านแล้วดาวไม่ค่อยเด้งขึ้นครับ ไม่ออกไปได้ฉากหนึ่งเหลือฉากหนึ่ง ขอบคุณนะครับ
มาเร็ววันนี้เราจัดโปรแค่3 วันนะคะ
อะไรอ่ะ อ๋อ เออช่วยอุดหนุนหน่อย อันนี้ใช้ทุกวัน
วันนี้มีโปรใช่
อันนี้ผมใช้ออกจากบ้านแล้วก็ก่อนแต่งหน้าทุกวัน เฮ้ยของเฮ้ยแอร์ผมครับ เฮ้ยของขวัญมาฉ่ำๆเลยมา แล้วก็ สวัสดีครับโอ เบนซี่ อะไรคือเมื่อกี้กินแซ่บมาก
พี่ๆที่กดตะกร้าแล้วนะคะถ้าได้ส่วนลดนะ confirm ออเดอร์เลยนะ เพราะว่า คูปองที่ได้มันจะไม่มีทุกรอบนะคะอย่าอ่านนะ อย่าอ่านนะ เดี๋ยวให้เห็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อ๋อเดี๋ยวได้เจอแน่เดี๋ยวได้เจอ
เค็มมากเลย
ตัวไม่มีน้ำเหรอ
มา
ตัวปะเนี่ย
ใช่หมดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ๆกดตะกร้าเลยนะ
กระแดงไม่ดีคร ใช้ทุกวันใช้ทุกวันก่อนออกจากบ้านแล้วก็แต่งหน้า
ผู้ชายใช้ได้นะคะ กันแดดนะ ทั้งมาร์คและกันแดดนะคะ ใช้ได้นะผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ คนผิวคล้ำใช้ได้นะ ไม่วอกไม่ลอยนะคะ ไม่โบ๊ะนะ วันเรามีโปรแค่3วันนะคะ หมดโปรวันที่9นะ ทุกคนราคาสูงมากกันแดดปกติ690นะคะ30 กรัมนะ วันนี้เหลือ588 บาทนะคะ แล้วก็ได้คูปองส่วนลดอีกนะคะ
ดาวน้องเรียก
ใครที่กดตะกร้าแล้ว confirm ออเดอร์ได้เลยนะคะ ใครกดได้ราคาเท่าไหร่บ้างมา spoil ให้ฟังด้วย เสียงเยติมก่อน
โอ้ย
คนเยอะไหม
หิวน้ำอ่ะ
คนเยอะปะ
มันก็เยอะในเวอร์ชันฝนตกอ่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณลูกค้าที่ กดตะกร้าแล้ว confirm ออเดอร์ให้ด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะ
ไปที่ไหนจ๊ะ ไม่ได้ไปตลาด พี่เนี่ยไปเป็นเพื่อนได้ไหมจ๊ะ อ๋อคือมีเพื่อนไปแล้ว ถ้าหากว่าไปเป็นเพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้น พี่
อุ้ยกดได้438 บาท confirm ออเดอร์เลยค่ะคุณแพร คุณแพรต้อง confirm ออเดอร์เลยนะ ราคาแบบนี้แบบ นานๆจะกดได้นะคะ จาก588ได้ส่วนลด438 บาทเองอะกด confirm ออเดอร์เลยนะเพชรเสียดายมากนะถ้าไม่ confirm ออเดอร์นะคะ เพราะว่าบางทีกดรอบต่อบางทีแบบถ้ากดแล้วไม่ confirm แล้วถ้าไปกดใหม่บางทีอาจจะไม่ได้ราคาเดิมแล้วนะ นี่นะคะ ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อใกล้ๆ ไม่ให้ดูเนื้อนะ คือเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็แบบเนียนไปกับผิวนะ มันให้เป็นงานผิวนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะ ดูนะทุกคน เกลี่ยง่ายนะคะ เดี๋ยวน้าเพชรให้ดูนะว่ามันกันน้ำกันเหงื่อไหม
แต่แล้วช่องเลยนะ
เห็นไหมคะว่าเนียนไปกับผิวเลย เกลี่ยง่ายนะคะ บางเบาให้เป็นงานผิวนะ เมื่อกี้ เห็นไหม น้ำเพชรไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แค่นี้มาร์คกันแดดแล้วก็เจลของน้ำเพชรนะคะ กดแล้ว confirm ออเดอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันที่ 12 นี้เราจะแสดงเรื่องใหม่
เล่นไปทุกคำเคยมึงก็พร่ำทุกคืน
เอายัง
ที่คม
แวะ ด่า แวะด่าว่ามันฟันไฟจะเทียน ราชเกชันก็ ไม่คิดมายุ่ง
โอ้ย มึงก็เที่ยวมาแล้วเนี่ย
ขอเตือนไว้ระวัง
ทุกคนใช่คุ้มมาก
มาเถิดนะแม่อา
พรุ่งนี้น้ำเพชรส่งของรอบแรกให้ก่อนนะคะ ของรอ 1-2 วันนะคะ ส่งพรุ่งนี้นะ รอบแรกนะคะ
เรา
ถ้าพี่เบน หยิบน้ำแร่พี่แบงค์เลยน้ำแร่ อ่ะทุกคนมาดูว่ากันน้ำกันเหงื่อไหม ให้ดูเลย
เดินเข้า ประชิด และกระชาก เลดเริ่มว่า
โอ้ย แม่ครัวนี่ยอมไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้ทำกับข้าวไม่พอ
ดาว เดินไปไหนอ่ะ น้ำเปล่าขวดนึง
มาเยสู้มา
น้ำเปล่า
กันแดดคือไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดนะคะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก
คืนนั้นน้องจำได้
ใช้อยู่ค่ะ คุณพี่สัน คุณพี่สุนีนะคะ พี่กดเพิ่มไปเลยนะ วันนี้มีโปรลดแบบว่าเยอะมาก วันนี้คือมีโปรลดเยอะมากนะคะ กันแดดนะ จะบอกว่าปกติอ่ะ1หลอด690นะคะ วันนี้เหลือ เพียง 588 บาทเท่านั้น แล้วก็มีคูปองส่วนลดอีก ตอนนี้ TikTok น่าจะมีส่วนลดให้อีกนะ คุ้มมากๆเลยป้าก็ใช้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ใครมีแฟนก็ใช้กับแฟนได้เลย หิวไหม
สั่งมาม่าไปแล้ว
มาม่ายายจุ้งเหรอ
ผมไม่มีอะไรมา
แนะนำว่าใช่ ถ้ากดออเดอร์แล้วนะคะ ได้แบบราคาลดเยอะแล้วคุณพี่แบบว่า confirm ออเดอร์เลยนะ เพราะว่า ราคาแต่ละรอบอะบางทีเรากดได้ราคาไม่เหมือนกันนะคะ บางทีรอบแรกอะเรากดได้ราคาแบบส่วนลดเยอะ บางทีรอบสองถ้าเราไม่ confirm ออเดอร์แล้วเรามากดใหม่ อาจจะได้ราคาแพงกว่าเดิมก็ได้
ยามที่ มังได้ไปไกล เข้ามากระซิบอ่ะ คน ยามที่มังลายลงลง หัวข้าง ประสงค์ทำร้าย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยากจะฆ่า มัวช้าทำไม หรือเพราะ
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปักตะกร้าเลย <laughs>
ไม่ต้องเปรียบเทียบนะ
ขอบคุณนะคะ ทุกคนแม่มีโปรให้แค่3วันนะ 7 8 9 นะคะ ราคานี้ก็คือแบบ วันที่9คือวันสุดท้ายแล้วนะ
ตัวเรา มังร้าย จะร้อง ทำไมไม่ดมดี
ขอบคุณค่ะ ก็คือถ้าใครกดตะกร้า3หลอดนะคือคุ้มมากเลย ซื้อปีนี้แล้วก็ไปซื้ออีกทีปีหน้าเลย เพราะว่าหลอดหนึ่งใช้ได้2-3เดือนเลยนะ ใช้ได้นานจริงๆ
เฮ้ย
ใช่ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะคะ เนี่ย ที่ดูอยู่ตอนนี้นะเพจขอคนละ1หลอด
มองแบบนี้มองแบบศัตรู
จาก 690 เหลือ 588 บาทนะ แล้วก็มีแอมตอนนี้ยังมีส่วนลดอยู่ไหมคะ หลอดเดียว มีส่วนลดเท่าไหร่ มีส่วนลดเท่าไหร่ ตอนนี้มีคูปองอยู่ไหม ถ้าใครเก็บคูปองได้นะคะ เมื่อกี้มีคนบอกว่า
มองเข้ามา
เก็บ กดแล้วหลอดเดียวได้ 432 บาทจาก 588 ลดเยอะมาก ใช้จนท้อค่ะ ไม่หมดสักที ดีไหมแบบเป็นแม่ค้าที่แบบว่าคืนแบบให้ลูกค้าแบบว่าแบบใช้ได้นานมาก
พ่อแม่ให้มาอย่างนี้
มีค่าส่งฟรีกับลด30 บาท
พ่อเองเป็นใครวะ
ตอนนี้เหลือ คูปอง 15% หมดแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เนาะ
ยอมรับว่าหนุ่มคนนี้เนี่ย คงจะไม่เคยปั้มเรือมาก่อน
แต่มีส่วนลดอีก 30 บาทนะคะ
ถึงไม่รู้จักว่าพ่อแม่เราเป็นใคร
588 บาทนะคะลดไป 30ก็เหลือ 558 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วย
แต่บอกให้นะพี่ พ่อผมเนี่ยเป็นผู้ชาย
ยังไงก็คุ้ม
มันอยู่เยอะมากนะเยอะ
ที่โด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศนี้
ใช่ 30 กรัมคือใช้ได้นานมาก
นายไพศาล
ทาได้ทั้งตัว
ทาหน้าอย่างเดียว
ก็นี่ทาคอด้วย
ใช่ก็ต้องทาคอไงอย่าพูดทาคอเลย
แต่เขาดังอ่ะ
เดี๋ยวโดน
ไม่ใช่จะไปรู้ไหมเรา พ่อเรา
ทาหู
อย่าพูดนอกเหนือสิคะ
ทาหูทาคอ
ไม่ได้ พี่พี
ทาหน้าแล้วจะหน้าสดใส
เด็กหมอ
มันช่องเธอนะมันช่องเธอ
มีพี่น้องเหรอ ไม่ใช่
ของดีของดีใช้ทุกวัน
มังลาถูกต้อง
บางทีหมดแล้วอ่ะของอยู่ที่งานต้องแงะตัดหลอด
พี่รู้จักพ่อผม ไม่เห็น พี่พ่อผมดังล่ะบอกให้พ่อผมดังที่สุดแล้ว
ในหลอดยังมีอีก
มีข้างในมันอยู่ข้างในมันต้องตัด
รู้จักชื่อพ่อแล้วเป็นไงล่ะทีนี้
ถ้าเกิดมันบีบไม่ออกแล้วมันตัดหลอดข้างในอยู่เยอะเลยนะ
หนาวหรือยัง แม่เองเป็นใคร
ใช่
แต่ตัดแล้วก็หาไปคุ้มหน่อย
คือแต่ว่าลูกค้าใช้แล้วบีบไปแล้วจนแบบว่ามันไม่ออกแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะตัดหลอดค่ะข้างในมันยังแบบว่าป้ายออกมาใช้ได้อีก
เหมือนมันไม่อยู่ในช่องลมที่มันจะดันออกมาแล้วอ่ะ
ในประเทศนี้ก็เป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงและโด่งดังเหมือนกัน
นี่แล้วก็มาร์กเนี่ย
มา
ช่วงนี้หน้าโซมมากเลยพอนอนน้อยเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะมาให้
นอนมาร์กตื่นมาก็จะวิ้งวิ้งหน่อย
อะไรคือวิงวิง
มันก็แบบมันจะนุ่มๆวิ้งวิ้งหน้ามันจะเนียน
อะไรคือวิง อธิบายเขาว่า
มีออร่าไงออร่าวิ้งวิ้ง แต่บางทีเป็นคนที่ขี้เกียจไง
พรุ่งนี้ วันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่รู้จักแม่ผมเหรอ อ้าวแม่ผมมีชื่อว่า
ใช่พี่สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบ
พี่สามใช้หมดหรือยังที่ซื้อไป
คุณรางวัลเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ
พี่สามใช้หมดหรือยังที่ซื้อไปที่ยังไม่หมดมากดใหม่พี่วันนี้หลอดนึงคือราคาแบบ
เฮ้ยซื้อเก็บตุนไว้ได้นะ
ลดเยอะมาก ก็ซื้อปีนี้ใช้อีกทีแล้วก็มาซื้ออีกทีปีหน้าเลย
ซื้อเก็บตุนไว้เยอะตุนไว้เยอะ
วันนี้ใครซื้อ3หลอดคุ้มมากเพราะว่าปกติราคา3หลอด 1,890 ใช่ไหมวันนี้เหลือ 1,750 แล้วก็ได้ส่วนลดอีก คุ้มมากเลยตกหลอดละ500กว่าบาทเอง
แถมถุงด้วย
500 นิด
และเองล่ะมีชื่อว่าอะไรเนี่ย นี่ ยังไม่รู้จักเหลือจะบอกทั้งพ่อทั้งแม่แบบนี้เลยนะเนี่ยไม่รู้จะถามไหม
ๆเหลืออีกหนึ่ง ใช้นานมากเนอะพี่สามเนอะ
เราเอง
ปกติแม่ค้าจะต้องแบบว่าใช้ของที่แบบว่าใช้แล้วหมดไวๆได้กลับมาซื้อใหม่ไวๆนะคะแต่ของเราคือวันนี้ถ้า
มีนามว่า
รู้แล้ว
ใครซื้อ 3หลอดก็คือไปซื้ออีกทีปีหน้าเลย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะพี่สาม
มังอะไร มาได้
วันที่12มาดูเรื่องใหม่ไหมทุกคน
ทีนี้รู้จักเราหรือยัง
มาท่ากาลอ
ต้องโตเป็นหนุ่มด้วยเหรอเนี่ยมังลายน้องพี่ <laughs> มังลายจำพี่ได้หรือเปล่า ใคร
สั่งไปยังอ่ะ
พี่เนี่ยจำเจ้าได้ตั้งแต่รู้ชื่อพ่อมังลายแล้ว
กินวันนี้นะบอกกินวันนี้
พี่ไงเป็นพี่ชายของมังลาย
ลดขนาดไหม เดี๋ยวรอ30 กรัมขายให้หมดก่อนนะ คือแต่มันใช้นานจริงๆอ่ะ ใช้นานมากอ่ะ เต็มที่เลยคือ2 เดือน3 เดือนเลยอ่ะ อย่างต่ำคือ2 เดือนนะ แล้วแต่แบบว่าขนาดใบหน้าของแต่ละคนด้วย แล้วก็ปริมาณในการใช้ของแต่ละครั้งด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำเพชรยืนยัน confirm เลยว่าใช้นานมาก
พี่
ถ้าราคาเต็ม 690 นะคะ ก็เฉลี่ยถ้าใช้ 3 เดือนก็เฉลี่ยแบบเดือนละ 200 บาท เท่านั้นเอง 200 นิดๆโอ้ย
แล้วทำไมฮะ เรายังไม่ได้บวช
ใช้จนท้อจริงๆค่ะ
คนเลยไง
ก็แม่ใช้ตั้งแต่ไม่ท้องอ่ะ มีคนถามว่าคนท้องใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าแม่ใช้ตั้งแต่ไม่ท้องจนท้องแล้วก็จนคลอดแล้วก็ยังใช้ได้ปกตินะคะ แต่ว่าคนท้อง sensitive จะไม่เหมือนกันนะ ทุกคนอาจจะลอง test ก่อนนะคะ บริเวณที่ผิวอ่อนๆนะคะ ถ้าทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งแล้วไม่มีการแพ้การคันก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ
ชื่อว่าอะไรกุสุมา
ใช้ 5 เดือนยังไม่หมด
พี่มังคยอก็เป็นพี่คน เป็นอะไรอ่ะ อะไร โอ้พี่ต้องกลัวน้องเขาได้ยังไงเล่า เอาก็น้องสาวพี่ไงพี่ ไม่ได้พี่ก็พี่เพิ่งกลับมาแล้วน้อง
ปอยหายนี่แล้วป่ะอีกฉากหนึ่ง
น้องต้องดูไม่ดี
ใช่
แล้วแต่พี่แล้วกันพี่ก็แพ้แม่โต
พี่ๆกดตะกร้าแล้ว confirm ออเดอร์ด้วยนะเดี๋ยวแม่จะลงไลฟ์แล้ว
เอาซะนี้
อยู่แล้ว มา พี่เนี่ยตั้งใจ จะไปกราบเท้าท่านพ่อท่านแม่เพราะว่าตอนนี้พี่เรียนจบแล้วพรุ่งนี้ที่พี่มังคยอตามมาพอดี
แม่ค้าอย่าออก ไอเดซี่หิวข้าว แต่ว่าจะไม่กินข้าวเพราะว่าเราลดความอ้วนอยู่
สัญญาว่าพี่
ยังไม่ช่วย
จะลอง
พ่อค้าช่วยขายของ
เป็นคนเล่าให้ฟังดีกว่า นะเดี๋ยวคืนนี้เรากลับบ้านพี่แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพากลับไปบ้านใหม่ ไปเลยที่บ้าน
คิดถึงนางเอก เดี๋ยววันที่ 12 นี้หนูแสดงแล้วค่ะพี่ คือรอไม่ไหวแล้ว 12 นี้ต้องเล่นแล้ว 12 จะแสดงเรื่องใหม่ด้วยพี่สามมาดูไหม
เอาเฮ้ยพอไปแล้วนั่งอยู่นั่นน่ะไปที่เขาออกมาเล่นพอดีเลย ไปลิเกรางวัล ย้อนกลับมาทางด้าน
มาเร็วโอ้ยพี่กล้วยสวัสดีครับพี่กล้วยพี่กล้วยซื้อครีมมาแดดเร็ว พี่ได้มาร์กด้วย
มีสัญญาณไหม
ครีมกันแดดต้องใช้ทุกคนนะ เพราะว่าแดดแรงมาก
ใช่ใช่แล้ว
ที่ใช้แต่งหน้าเพราะอะไรเพราะว่าข้างหน้ามีไฟอ่ะมันเป็นรังเหมือนรังสีแดดนั่นแหละมันแรง
ใช่
แล้วป้องกันไว้ก่อน
และของเราคือแบบ ใช่คุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ใครกดแล้วก็ได้ส่วนลดแล้วนะคะ confirm ออเดอร์เลยนะ
อะไรตัวอะไร ไอตัวซื้อครีมแดดยัง ไม่ต้องให้จับใช้หมด
ขาย ขายกันเองแล้วตอนนี้เริ่มขายกันเองแล้ว
เพราะลิเกใช้หลายคน
อาหารป่า ยอดเลยอาหารป่า ผัดเห็ดกวางนี่พวกผัดเห็ดหมูป่าแม่ทำดีมากเลย
รีบกดตะกร้าเลย
ข้าวโอ๊ตใส่เม็ดเจียผสมโยเกิร์ต
เอา สวัสดีสวัสดี
โอเคได้
FC ท่านผู้ชมจากต่างประเทศด้วย
ส่งสูตรมาหน่อย ส่งสูตรมาหน่อย
อะไรนะ
ส่งสูตรมาหน่อย
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตคืออะไรอ่ะ
สูตรนี่ไงแบบว่าลดน้ำหนักไงเอาบ้านเดี๋ยวทำให้กินกินด้วยกันได้
ข้าวโอ๊ตเม็ดเจียเหรอ
ใส่ใช่เม็ดใส่เม็ดเจียแล้วก็ผสมโยเกิร์ต มีประโยชน์ ช่วยลดเอาบ้านเดี๋ยวทำให้กินด้วยกัน ช่วงนี้ก็กินน้อยลงนิดนึง
มาเร็วมากดตะกร้าเร็ว
อ่ะแล้วสรุปว่ามันลดหรือไม่ลด
ถ้ากินแล้วไปกินหมูกระทะก็ไม่ได้
นารานาราหายไปเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่นาราไหม
ลาติดสอนเหรอ เฮ้ยเนี่ยย้ายเหรอย้ายไปสอน
มีค่ะมีค่ะที่โรงลิเกมีค่ะคือสินค้าทุกตัวของแม่กับของป๊านะคะมาดูลิเกสามารถมาซื้อที่โรงลิเกได้นะคะเรามีบูธตั้งที่โรงลิเกด้วยนะคะ
ไว้ที่หน้างานเลย
<laughs> ป๊าดิชอบกินหมูกระทะ
นี่ไงหนูเองค่ะนาราสวัสดีค่ะ
สบายดีนะอ๋อไปถูกข้าราชการมาที่กรุงเทพอ๋อดีใจด้วยนะคะ
อยู่กรุงเทพอยู่มาสอนที่กรุงเทพเหรอ
พี่เหมือนเบลลี่เลย หน้าเหมือนเบลลี่เมื่อกี้
เฮ้ยพี่ชมพู่สวัสดีครับขอบคุณรางวัลด้วยครับ
พี่ชมพูสวัสดีค่ะ
พี่ซื้อกันแดดไปใช้ ซื้อไปแล้วดิ
พี่ชมพูน่าจะเคยใช้อยู่แล้ว
แต่แล้วพี่ซื้อไปตุนไว้
วันนี้ราคาโปร
พี่ขอบคุณรางวัลมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณในด้อมแล้วก็พี่สาวด้วย
เออชวนพี่ๆในด้อมด้วยนะไหว้ครูมากันนะคะน้องๆลูกๆด้วย อ๋อ
ไปกลับอ๋อต้องไปกลับเลยเหรอ
ใช่ น้องจะบรรจุได้ที่กรุงเทพไง
เอาสู้ๆ
สู้ๆค่ะ
ขับรถก็ต้องระมัดระวัง
เบลลี่อ้อนไหมตอนนี้
นิดนึง
เริ่มแล้วเริ่มแบบนิดนึงเวลากินอะไรเงี้ยแบบกินไม่ทันใจแล้วก็จะเอ๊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 ะ
ไม่หยุดแล้วนี่
ยังเหลืออีกสองหลอด โอ้ขอบคุณค่ะพี่ใช้ดีไหมใช้นานโน้ตหลอดหนึ่งอ่ะใช้นานจริงๆกดตัวสามหลอดไปเลยคุ้มมากวันนี้
อีกสอง ยังเหลืออีกอ๋อยังเหลืออีกเหลืออีกก็ซื้อไปตุน
ใช่เพราะใช้นานมาก
โปรโมชั่นวันนี้โปรโมชั่น หมดแล้วก็กลับมาซื้อใหม่
โปรมีแค่3 วันนะคะ ตุนได้ตุนเลย
ไปอยู่ มีใครทำงานไกลๆบ้านแล้วก็แบบเดินทางแล้วก็แบบเหนื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
พี่จะไลฟ์ต่อไหมถ้าจะไลฟ์ต่อฉันจะเอาตะกร้าออก
เดี๋ยวจะนี่ช่วยเย็บดูกรในเรื่องใหม่เพราะมันใกล้แล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยวน้ำเพชรจะต้องเตรียมแบบ เล่าเรื่องให้ลิเกฟังเพราะว่าเราไม่มีเวลาซ้อมนะคะ12นี้จะเล่นเรื่องใหม่นะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆลูกๆน้องๆนะคะ แล้วก็ FC แล้วก็ลูกค้าที่ช่วยกดตะกร้านะคะ โปรเหลืออีก2 วันนะคะ วันที่8กับวันที่9นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
ต้องหมายความว่ายังไงท่านแม่ ท่านพ่อมาราไม่ได้อยู่ที่นี่
เอาหนึ่งลูก ไปแล้ว
มีหมูปะเนี่ย อยู่ไหนอะหมูอะ
นี่ไงหมู
นึกว่าหมกอีกแล้วนึกว่ามาม่าหมูหมก หมกหมูหาไม่เจอเลย
อ่ะบ๊ายบาย
เอาออกไปแล้วเหรอกล้า
ยัง